เมื่อเราหล่อเสาตอม่อเสร็จแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการแกะแบบแล้วก็กลบดินนะคะ โดยตอม่อของเรานะคะก็สูงขึ้นมานะคะ จากตัวฐานแผ่นะคะ อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ โดยเฉลี่ยส่วนหลุมของเรานะคะ ก็มีความกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบคูณหนึ่งเมตรยี่สิบนะคะ เมื่อแกะแบบเสร็จแล้วก็จะมีการกลบดินให้เต็มนะคะ ส่วน ตรงจุดที่เราจะวางคานคอดินนะคะ เราก็จะปรับดินออกนะคะ ให้เสมอกับ ตัวหลังของตอหม้อปูนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำทรายหยาบนะคะมาโรย แล้วก็จะใช้เครื่องตบดินนะคะ ช่วยในการตบอัดดินให้แน่นค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นส่วนที่เรายังหล่อตอหม้อไม่เสร็จนะคะ เนื่องจากแบบของเราไม่พอค่ะ แล้วก็ ช่างนะคะก็จะมีเวลานะคะในการปรับอัดดินตรงส่วนนี้นะคะ ระหว่างที่เรา รอ แกะแบบตอหม้อในส่วนที่เหลือค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ทรายหยาบนะคะ เราก็จะโรยเพื่อที่จะมาให้เครื่องตบดินนะคะ ติดค่ะ แล้วก็ปรับระดับนะคะ ในส่วนตรงไหนที่เครื่องตบดินนะคะ อัดดินลงไปแล้วดินยุบนะคะ เราก็จะใช้เครื่องตบนะคะ ตบอีกทีค่ะ อันนี้ก็จะวนกันอยู่หลายรอบนะคะ ณ บริเวณจุดที่เราขุด ทำเป็นหลุมตอหม้อนะคะ ต้อง วนกันอัดกันจนแน่นเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ขั้นตอนการปรับอัดดินนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าแบบเทคานคอดินค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้างานการทำงานของทีมงานแม่น้องซันนะคะ ส่วนขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเทดินแล้วก็ ผูกเหล็กเข้าแบบเทคานคอดินเป็นขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนี้ก็ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ